เอิญคุณตูนอยู่
อ่าคุณเห็นผมไหมอะตอนนี้
บนเกาะ อยู่ทางคุณอู๋อ่ะอยู่ทางริมกำแพงที่
อูอยู่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ผม
คุณอู๋วิ่งไปเมื่อกี้
อืมผมอยู่ข้างข้างหลังบ้านของพวกเขานะครับ
ขึ้นรถทาวเวอร์ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ฝั่งไหนฝั่งผมหรือฝั่งใคร
เวนเลย ฝั่งฝั่งคุณตูนอะชั้นสองชั้นสองชั้นสองเหมือนเดิม
กำลังขึ้นใช่ไหม
ขึ้นนานไอ้ไอ้ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างในแล้วอะ
อ๋อนั่งนั่งอยู่เหรอ
ใช่นั่งอยู่
ถ้านั่งอยู่ผมไม่เห็นวัดอันเดียวกันปะวะทำไมหัวไม่ปิ่มเลย
ถ้าผมเปลี่ยนมุมอะยิงได้นะ
ไอ้หญ้าพวกนี้ก็ขึ้นจังเอากูเอากัมม็อกโซมาฉีดแม่งเลยรอบหน้า
ก็มาฝั่งแพรเหรอ
ฝั่งที่หันไปทางพี่ตูนอะมันมีอันเดียวอะ
ผมจะยิงนะ
ตรงไหนวะไม่เห็นเลยอะ
ให้ผมยิงนะให้ผมยิงนะ
ยิงเลยฮะ
ระยะอ่ะชิบหายติดต้นไม้เดี๋ยวระยะสามสิบน่าจะประมาณห้าห้าหกร้อยมานี่
เอ็นโลโอเค
ลม ลมเหนือโอเคลมเหนือเบาอ่ะผมยิงหนึ่งสองสามลั่นโอเค
เฮ้ยผมเจอละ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 ชั้นสองชั้นสอง
เห็นแล้ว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  เห็นแล้ว
ชั้นสองคือบ้านหรือของอะไร
ผมเดี๋ยวผมยิงให้หนึ่งสองครับตายครับตายครับหัวขาดหัวขาด
ตาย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 
สวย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 มันอยู่บน
ดูดูใช้ใช้จังหวะนี้แหละใช้จังหวะที่มันจะยังไม่ได้เกิดนั่นแหละถอยออกมาเลยอะแม่งควันขึ้นแล้วอะ
ที่ผมยิงเมื่อกี้ถูก ใช่ป่ะถ้าไม่ใช่บนเกาะยิงไม่ได้ระยะนั้น
ใช่
ให้มันมาเฮ้อะเกาะ
ผมเจอคนเจอคน
ไหนครับ
แม่งแม่งแม่งคานเข้าบ้านวะ
ยิงยิงได้ไหมยิงได้ไหมถอยอะไรอะ
มันตายแล้วเหรอ
ชุดส้มปะ
ตายบาเลตอะยิงที่ตัวสองนัดเลยนะเว้ย
เหรอ
เออ
เกาะหนาวะเกาะระดับสามเปล่า
สงสัยตัวแม่งแน่นบึกเลยอะ
ไม่ใช่ กระสุนธรรมดามั้งจะบอกว่าพวกมึงทำอะไรกูเห็นนะเว้ย
I see you
ถ้าใครอยากโดนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนใจไหมไผ่
ไม่ต้องแล้วเกรงใจเออเฮ้ยอย่ายืนอย่ายืนเดี๋ยวมันรู้มันรู้
อ๋อเดี๋ยวมันรู้กันเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้
เอาเดี๋ยวเอาคืนบ้าง <chuckles> หมุนหนึ่งรอบ
เอ้ยโอ้โหเนี่ย
เฮ้ยผมผมมองผมผมผมคานอยู่ไม่เห็นไม่เห็น
มันเห็นส้นเท้ามันโผล่มันเห็นแล้วเนี่ย
<chuckles>
เนี่ย
กางเกงกางเกงกางเกงผมกินรีดแต่แต่เสื้อไปละเสื้อเสื้อทหารนะดูดิ
คุณไผ่คุณไผ่ใช้ใช้อะไรล้างก้นนะทำไมมันหอมขนาดนี้
เปล่า เออไม่เป็นไรไม่บอกแล้วกันนะ
Head and Shoulder ไง
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นสาวผมไม่ใช่
แม่มีหน้าละขนงอนฉันโอ้โห
พี่โหลกูไม่น่าใส่กางเกงนี้มาเลยวะ
ขนงอนเชียว ขนงอนเชียวนะโอ้โห
ผมมา แต่ผมมาแต่ผม
ไม่นะจบแล้ว ไอ้ยอย่าดูหน้าไอ้
อืมมันหอมเหลือเกิน
มันจะเป็นทีแล้ว พี่โหลสลับกันไหม
อุ้ย
อืม
สลับกันไหมพี่
ไม่อะกางเกงเนียบ
อืมโอ้โห แถวนี้น่ากลัวน่ะ
เฮ้ยไผ่อยากคุยกันได้นะแถวนี้มันมีพุ่มหญ้าปิดอยู่เยอะ
อย่าไผ่เอาเลยเนี่ยไผ่มันก็สายเดียวกันไหมอ่ะ
อ่า
เฮ้ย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  เดี๋ยวขอเป็นต้นไม้หน่อยนะ
เปลี่ยนต้นไม้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไม่ทันหนีไอ้บ้าเฮ้ย
เออเฮ้ยผมเปล่าคันนี้ผมจะไปดูที่ให้ไง
อ๋ออ่ะ
เออ
คือไม่ไม่ได้รังเกียจอะไรกันนะ
เอ้ยไม่ได้รังเกียจผมไม่ได้รังเกียจคุณเป็น อ่าเออคนดีมากเลยเฮ้ยเฮ้ย
พวกเดียวกัน
ก็เฮแล้วพี่ อันนี้ไม่ดีแล้วนี่ไม่ได้แล้ว
อุ้ยแม่งคานหนีไปไกลเลย
เฮ้ยต้นไม้ต้นนี้ไงผมเนี่ยผมผมรอดูนี้
เอาเอาตรงนั้นเลยเหรอไผ่เอาตรงนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาตรงต้นหลัง
ไผ่
พี่
ต้นไม้ตรงนั้นเลยเหรอไผ่
อุ้ยไผ่แถวนั้นพุ่มหญ้าเยอะกว่าแถวนี้อีกนะ
อ่ะ เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรดูดูอยู่ตรงนั้นแหละมันต้องมา
เฮ้ย
นี่ตามมืออย่าต้อง
เฮ้ยไม่น่า
และเมื่อผมเกรียนทีมตัวเอง ทีมจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ไปไปดูกันเลยนะครับ
ให้ผม
เดี๋ยว
โอเค
ยิงเลย
คุณอู๋คุณ
โอเค
คุณอู๋ลงเอ้ยคุณอู๋เล็งไอ้นี่ไว้เล็งไอ้บ้านไว้เดี๋ยวผมช่วยดูบนเกาะ
โอเคงั้นอย่างนั้นผมไม่ดูเกาะนะผมดูบ้านตรงนี้นะ
โอเคครับ
โอเคครับ
เฮ้ยบนเกาะบนเกาะผม
แมงคิงไอ้แมงปุง เอ We need some chalk. อย่าถึงไล่ฉันไว้ Something come out, just come out. ไอ้เดี๋ยวพี่นะ I want I want ไอพี่ผมหยุดแล้วผมพอจบ
โอ้
ว่าผมหันปืนไปยิงคุณอู๋เดียว
ไม่ เออผมก็ว่าจะหันปืนไปยิงคุณอู๋แล้วแม่งไม่ไหวแล้วเนี่ย
ต้องต้องสักนัดนั่นแหละจริงๆอะระเบิดเลยดีกว่าเงี้ยจริงเลยพี่
ยิงตรงไหนวะ
ซีโฟเลยไหม
ยิงจริงๆแล้วเนี่ย
ผมไม่ยิง
จับยิงขาให้เดินกระเพกกระเพกอะ
เออ
<laughs> จุดซีโฟ
ทำไมโหดร้ายกับผม
มีหนึ่ง
เอาเหี้ย
มีหนึ่ง
อ้าวโอ้โหอะไรมากูถามไม่มีอะไรเดี๋ยวเดินเดินมาทำไมกิโล
ไม่รู้
อย่าอย่าทำ
ไม่อยู่ที่
เออ
ตรงโรงงานตรงนี้ตอร์ปิโดอ่ะ อยากเล่นอยากเลิกกินแล้วขอโทษเลิกกินแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลงหาเล็บผมสองคนกันทีแล้วได้ได้ได้เล็บขบแล้วโดนคุณลีโอดูดเล็บขบเหรอไม่เสีย
เหนือมิด
ซีไซ ฮังกี้ฟูดอ๋อ
มันอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ตีนนะ
ช่วงนี้เราก็จะคิดถึงคุณบอลหน่อยนะเพราะบอลกำลังย้ายของอยู่
ไปเลยไผ่ไปอีกรอบ
หึโอเคโอเค
อีกรอบ รอบนี้เอาขาเลยไผ่เอาขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเครอบนี้เอาหัวนะโอเค
เตะเตะเตะนะเตะเลย
เฮ้ย
ไม่กูยิง
ยิงเลยก็ได้
ผมเห็นใครวิ่งขึ้นบนเนินวะ
ผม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  ผมวิ่งอยู่น่ะ
อย่าไม่เอาวิ่งขึ้นมาทำไม มันเหนื่อย อุ้ย
ชี้เป้าผมเลยดิชี้เป้าให้ผมหน่อย คุณลีโอชี้เป้าผมหน่อย
อยู่
ให้คุณคุณถ่ายเล็บชี้เป้าผมหน่อย
ด้านหน้าเลยน่ะเอ่ออยู่ด้านในนู่นน่ะแล้วผมวิ่งไป
อย่า ไม่เอา
อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าเพิ่งขยับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิโอ้โหทุกคนทุกคนเขามัดผม
โอ้บาเลตโอ
เขามัดผม
เอาปืนตกผมผม
เดี๋ยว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 
อยู่ๆคุณอู๋ก็โดน
อ่าท่านผู้ชมครับ
เอาไผ่ Barrett หายอ่ะ
เขาทำเขาเขาเขาทำเขาทำผม
อ้าว
เดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉย
อ้าวบาเลตหายว่ะ
ลองหาดิใต้รถอะใต้รถอะหาดิ
อ๋อ
ถ้ามันเอาถุงครอบหัวไม่ได้วะ
โอเคได้ได้ได้เก็บได้เก็บได้
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงเอามานี่ก่อนเอามานี่
อ่า
อยู่เฉยสิยิงทิ้งเลย
ยึดอะเอามาเอามา
บอกละ
ดูดิ ดูดิคร
ยึดละ
อืม
ับ
<laughs>
เฮ้ยปนปนปน
อ่า โอ้ยถือมีดด้วยโอ้ย
กุมหัวยังกุมหัวยัง
มือ
อ่า
โอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดิเซิร์ตกันทองเอ้ยไม่ใช่เออใช่ละ
ดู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 หน่อยดูหน่อยนะ
ดูดูของดูของ
ไหนไหน
เออนี่นี่กูมาทำอะไรเนี่ย
โอ้โอเพนเยอรี่
นี่ไหนบอกว่าจะมาปล้นบ้านคนอื่นนะ
เอาเอากองปืนไปกองปืนกองปืนแจกกองปืน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ่ะกองปืน
อ่า
อ่ะ
ตายด้วยปืนตัวเองฮะ
ต่อปืนสีน้ำเงินโอเค thank you ครับ
อ่า
ไม่ไม่มีกระสุน
อ่า เรื่องนี้ผมจะฟ้องคุณไปหยุด
คือ
ผมจะไม่หยุดแค่นี้
ไม่ไม่เอาอย่าหายุ่งกับเขานะน่ากลัวนะคนนั้นนะ
ตามปืนตีไปหยุดเลยไม่ชอบ
ไม่หยุดหรอกปลาเขาจะให้ต่อ
อ่าหยุดหยุด
ไม่หยุด
เอ้ยพันแผลให้ด้วย
เลือดจะหมดแล้วนะเลือดผมจะหมดตัวน่ะ
เลือดผมน้อยนะเอ้ยเอ้ยผมผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ไปแผลเลยเฮ้ยพอแล้วพอแล้วจะตายน่ะ
เลือดผม
พอแล้วพี่พอแล้วโหดร้ายนะมึงอะพี่
<laughs>
เพิ่งรู้ว่าใคร
โอ้ยเห็นมัดแขนมัดขงมัดแขนไม่ได้เตะกูใหญ่เลย
ซาดิเหรอซาดิเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปละ
อ่ะใครเอาที่ซ่อมปืนผมเอามาให้
เดี๋ยวถามจริง
ผมคอยเนี่ยแล้วผมคอแหลกใช่ไหม
นี่คือนี่นี่คือจะ เมื่อไหร่จะปล่อย
คุณเรียวซ่อมปืนยัง
เมื่อไหร่จะปล่อยกูไป
เอาเดี๋ยวเข้าไปซ่อมก็ได้ไปไป
เอ้ยเต็มเต็มรถเลย
ไป
คุณตูนรู้เปล่าว่าคุณอะทำเหมือนไอ้พวกทหารใน
ที่บอกเลยว่าว่าเราค่ะ
รีคอนอะ
เอาว่า
ที่แบบว่าไป
โกเลียคอน
อะไรไปล้วงความลับมาแบบว่าไปจับไอ้คนหนึ่งมาแล้วก็ไถ่ความลับมาว่าเออจุดจุดนี้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ที่ไหน
คุณ
เสร็จปุ๊บก็ฟาดให้สลบแล้วเราก็ไปฆ่าไอ้นั่นถึงที่อะ
คุณคุณ คุณเจมส์อ่ะ ที่คุณเจมส์พูดมาคุณเจมส์พูดพูดเกี่ยวกับผมถูกอยู่เรื่องเดียว เรื่อง recon อ่ะคุณเจมส์พูดไม่ถูกแต่เรื่องล้วงนะผมพูดถูกผมถนัด
เอานั่นไง
อืม
คุณอูเฝ้ารถหน่อย เดี๋ยวหาทางกลับรถไม่เจอ
เดี๋ยวนะ ผมมานี่ผมเฝ้ารถ
น่าสงสารจริงเลย
ระดับผมมันต้องเข้าไปข้างใน ก็มาดิครับ
เฮ้ย
อ้าวจัง
เออชอบชอบแตกต่างธรรมดา
มา
ขอของจริงฮะ
เฮ้ยน้องอยู่ไหนวะ
ขอคำอนุมัติด้วยครับ
ยิงได้
ไผ่
ได้เลย
ไผ่ไม่ต้องตั้งธงแล้ว
อืมโอเคฮะ
เพราะว่ามันสะท้อนมันสะท้อนไนท์
วู้
ก็คือมันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับทีมผมเองแล้วนะครับผมคือผมเนี่ยเผลอไปยิงใส่ตัวคุณลีโอนะครับคือคุณลีโอก็ทำให้ผมตกใจอะคือผมเป็นคนฝันอ่อนอยู่แล้วใครก็รู้เดี๋ยวบ้าจริง ขอโทษนะลีโอจุ๊บจุ๊บ
อย่าอยู่อย่างอยากอ่า
ผมประกบฝั่งนี้ผมประกบฝั่งนี้ผมประกบฝั่งนี้
ขอคำอนุมัติอย่า
อ๋อขอคำอนุมัติ
ยังไม่ทันขอเลย
เนื้อจริงนะ
มันอยู่รอบนอกอ่ะผมว่ามันไม่เข้าหรอกมันมันล้อมเราอยู่
คุณพยายามดูตรง
อ่ะมันมันถามแล้วไงอายุ
แหวะ
ก่อนนี้ก็ in front of
อยู่ที่เดียวกับมึงไอเวน
ไม่ต้องตอบ
อืม
พี่ผมขอกลับไปที่รถนะไม่ไหวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะโดนสอยริมทาง
ไม่คือตอนเนี้ยถึงผมจะสู้ต่อผมก็ไม่ไหวเหมือนกันอะ
อะไรอะไร
เป๋ เป๋เกาะ
เกาะ
เสื้อแทบทุกอย่างอ่ะ
ผมมีชุดเย็บผ้านะ
คือไปแทบทุกอย่างกับชุดผมตอนเนี้ย
แป๊บนึงรอก่อนจะไปเลยเหรอวิ่งได้เหรอ
ตายตายตาย
ชุดเย็บผ้าผมมีอยู่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เสียง
ผมมามาละ
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เฮ้ยเสียง sniper ใครใช้ sniper
ไม่มี
เสียง sniper
ไม่มีไม่มี
เสียงคนอยู่อยู่ข้างๆผมใช้ sniper
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
เสียงใช้ลูกเลื่อนแล้วก็อัดกระสุน
คุณไผ่หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้มันเห็นมันเห็นหัวตรงนั้นอ่ะ เออมันเห็นหัวถ้าเราอยู่ในแนวเนี้ยมันจะไม่เห็นเราเลย
เดี๋ยวผมปาระเบิดนะ
เอาเลย
คุณหนูนี่เปิดเพลงใส่เองเหรอหรือไง
อ่าใช่
โอ้ก็ว่าแล้วทำไมเพลงมันทันสมัยแปลก
หมายถึงว่าเปิดวิทยุอยู่นะ
ๆอุ้ยอ๋อครับผม
เออ
ไม่ได้ยินเสียงอีกขออีกที
ไม่ได้ยินเสียงตายเหรอ
ใช่
เสียงซอมบี้ระเบิดแล้ว
โอ้โหเฮียแม่งคุณไผ่ฟังเสียงดีๆนะ
อ่ะเดี๋ยวผมลอง
ซอมบี้ระเบิดตอนนั้น
ผมลองหาทางหาทางข้ามไปอีกฝั่งนะ
ล็อกล็อก เดี๋ยวนะ ล็อกตรงผมให้หน่อยผมตัวผมปวดฉี่มัน
ปวดฉี่
อันอันมานานแล้วมันไม่ไหวแล้ว
คุณหนู
ครับผม
เห็นซอมบี้ระเบิดเห็นเห็นซอมบี้ระเบิดตอนนั้นไหม
เห็นครับเห็นครับผมเล็งไว้อยู่
เอาหายหายไปแล้ว
มัน
เห็นไหม
มันมันเข้าไปข้างในครับ
โอ้โห
เฮ้ยเสียงคนคานตรงผมมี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 
น่าจะเคลียร์แล้วนะแต่เราก็อย่าเพิ่งไว้ใจ
นี่เอ่ออันนี้อันนี้คนบอยคุณบอยศิลภพ
เดี๋ยวนะคุณ
มุยเขาปูดปูดเป็นเงาเลย
เยี่ยวเสร็จมาละ
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าได้ยินเสียงเสียงมันอยู่ตรงนี้นี่หว่ามันผมมองไม่เห็นวะ
ไม่เสียงเสียงมันอยู่ตรงนู้นแต่มันวิ่งมาฝั่งนี้
อ๋ออ๋อวิ่งข้ามมาเหรอ
มันวิ่งมาตอนตอนที่ผมกิน painkiller แล้วก็วิ่งข้ามมาอีกทีนึง
ไอ้ยตอนที่มันวิ่งข้ามไปผมไม่เห็นวะ
อุ้ยโหกิ่งไม้สะเลยสนใจมาเลย
ไปที่รถเลยกลับกลับไป
กิ่ง
เฮ้ยเหี้ย
ที่รถเลย
ไม้น่ากลัวมาก
ผีสัตว์ผี
อะไรอ๋อสามีสามี
ไอ้ยขอขอไอ้นี่ทีวะเนี่ยเยี่ยวใส่เลยฌาปนกิจ
ที่ขอ ขอที่ไอ้นี่
เอ้ยผมผมผมขอด้วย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 แล้วคุณอูรู้ได้ไหม
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่รถก็ได้
อะไรอ่ะ
เอ่อผมเก็บอันนี้ บี ซี ยู ของบอยศิลภพมาละ
อุ้ยดีเก็บไว้ผมชอบ
มามามารวมมารวมมารวมหน่อย
แล้วนึงขอขอชี้ด้วยขอชี้ไปชี้
เอา ซี พี ยู มารวมไหม
โซไนโซไน
แล้วนึงที่เป็น
แม่งจะพังหมดทุกอย่างเลยเลยชุดกูเนี่ย
ดรอปอ้าวดรอปไม่ได้ให้เราชี้
ผมมีผมมีที่ซ่อมชุดอยู่
มัน
ดูเกาะแม่งเหลือสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ้ยอูเยี่ยวใส่หลังผมหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวอูเยี่ยวใส่หลังผม
โทษโทษ
นี่นี่ B B C U B C U ดรอปมาละดรอปมาละ
แล้วดูของแม่งสภาพจะพังหมดเลยของกูอะ
คุณไผ่คุณไผ่ดาวดิน
ครับผมไม่ได้ดาวดิ
คุณไผ่คุณไผ่ไปเอาของกับผมหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหนอ๋อขอจากคนเมื่อกี้นะ
โคเรโอโคเรโอมานี่มาหาผมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาที่ซ่อมชุดให้
ของไอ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 สองตัวบาทที่ผมยิงมันตายเห็นปะ
คนที่ยิง
ตัวบล็อกเด้อ
โอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าใคร
อ่า อันนี้ที่ซ่อมเสื้อ
อยากรู้เหมือนกันว่าใคร
เอาหายไอ
เอ้ยเอ้า
เอาหาย
ตรงไหนอ่ะเอ้าเดี๋ยวนะมันเอาไปเหรอเดี๋ยวนะไปลงก่อนเฮ้ยซอมบี้ใจมาเลยคนนัวคนโอ้ยเอ้าตรงไหนอ่ะศพ
เอาหายไอสองตัวบาทหาย
เฮ้ยซอมบี้ระเบิดเอ้ย
งานดิงานดิบาโววัน
เกือบเกือบไปรอด
เฮ้ยสองสองสองตัวบาทหายไปไหนไม่รู้
มันยังไม่ตายเหรอหรือว่าไงตายแล้วมั้งเฮ้ยซอมบี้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 คุณโอ้
มันมันตายมันตายมันตาย
เดี๋ยวผมไปฉี่เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ย
<laughs>
แผนล่อเปล่า
เอาปะเอาปะ
มันจะรอดได้ยังไงในอีเวนต์คือไม่สามารถนี่กันได้เรา
เอาไง
ไม่อาจจะมีคนอื่นด้วยอาจจะมีคนอื่นที่ไม่ได้เข้าด้วย
ก็ได้แต่
เออว่ะ
อ๋อมันขับรถตาไอ้นี่มันอาจจะมาดักตอนเรา ไอ้นี่ก็ได้
ตอนเราเพิ่งกลับจากอีเวนต์อ่ะ
จริงๆ
เออ
ตอนที่เล่นอีเวนต์เสร็จมันจะทำอะไรไม่ได้เลยมันจะยืนตัวเฉยๆ
คือ
แล้วตอนโหลดอะเขายิง
งั้นก็ได้งั้นเราก็โอเคเรากลับบ้านก่อนไงเราก็ไปอยู่ในบ้านถามว่าพวกมันจะกล้าเข้าบ้านเราปะล่ะระเบิดเป็นร้อยล้านลูกเลย
เออระเบิดเต็มมันนะ
เฮ้ยระเบิดหมดอายุยัง
จะไปหมดจะไปหมดเพราะว่าแท็บคิวเพิ่งจะขึ้นตอนที่ไอ้
ยังแหละมั่ง
บอยศิลปภพมาเหยียบบ้านผมอยู่เลย
โอ้ยพี่พี่
ระเบิดบูดระเบิดบูด
แล้วอย่าลืมไปเติมมันด้วยนะ
น้ำมันอ๋อ
โอ้ยตกหูใจคอไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้
เพลงคันที่ได้ไหม
อืม โอเคประตูล็อกใช่ไหมเนี่ย
ไอพี่ขอสักหน่อยนะ ไม่ไหวแล้ว
อ่าโอเคล็อกสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดแค้นเลยผม
อะไรยิงไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนผม
อืม เอ้ย อุ้ยดูนะ
อย่ายิง เราขอโทษเลยแล้ว
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นเย็น
โอริโอไปขากระเพกกันนะ
รู้จักโอเคอยู่
แค่แหละ
อย่ายิง
โอริโอนี่นี่นี่ นี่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  นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
แค่แหละ
เฮ้ย อย่ายิง โอ้ยอย่าป่าป่าจริงเฮ้ยใจเย็น
อยู่คนหนึ่ง โอ้ย
กูไปโอ้ยโอ้ย ไอ้
ตายเหรอ
รออะไรล่ะครับ
ตายตายแล้วน่ะ
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
เฮ้ยมาชุบก่อน
ไม่ต้องชุบนะไม่ต้องชุบนะ
มาชุบก่อน
ทรมานก่อน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่ไหนอ่ะอ่าเอ้า
อยู่ไหนอะ มองไม่เห็น
เอ้า เอาศพหายเอาไงอ่ะ
ดีแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงอู Relax Zone ท้ายคลิปนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูจนจบจนถึงตอนนี้เลยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ผมด้วยนะครับผมจะมีคลิปที่ดีออกมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ อันไหนที่ไม่ดีก็ติเตียนกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบจริงๆโอเคก็แล้ววันนี้ผมก็ได้ เล่นกับเพื่อนๆได้อย่างเต็มที่แล้วก็สนุกเฮฮากับอ่าปาร์ตี้นี้นะครับผมไปจัดการในพวกแมงโก้ตัวแสบนะครับผม ก็ไอที่เล่นๆด่าๆกันนี่ก็ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปคิดจริงจังซีเรียสมากนะก็ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมรักษาสุขภาพนะจุ๊บๆจะได้มีแรงมาเล่นเกมกัน